สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่าจะมาทำแกง beef นะ IndianCurryBeef ของคุณพ่อบ้านนะคะ ติดใจทำไส้กรอกก็มาทำ beef นะคะอันนี้พอลล่าก็ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งกับมันเทศเรียบร้อยนะคะ sweet potato แล้วก็ potato นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่ก็หัวหอมไว้ผัดเครื่องแกงนะคะ อันนี้ก็คือใช้เนื้อสเต็กเลยนะคะ ส่วนของทำสเต็กเอามาทำเป็นเครื่องแกง นะคะเขาจะได้อร่อยเนื้อเขาจะได้นุ่มนะคะ ใช้เนื้ออย่างดีเลยนะทำแกงให้คุณพ่อบ้านนะคะ เครื่องเขามีอะไรก็มีนะคะ เนี่ยคนอร์นะคะ เกลือค่ะนะคะ แล้วก็ นะคะ curry powder นะคะ ทุกคน ง่ายๆแบบสไตล์พอล่าอีกแหละทุกคนนะคะ คุณพ่อบ้านทำแล้วเขาชอบติดใจนะคะ ก็เลยทำให้เขาอีกวันนี้ก็ทำหม้อใหญ่นิดนึงนะคะ ก่อนอื่นก็ขอหั่นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็หั่นเนื้อด้วยนะคะ ขอหั่นหัวหอมก่อนนะคะ ก็มาหั่นนะคะ หั่นชิ้นตามต้องการเลยนะคะทุกคน สวีทนะเขาจะหวานกรอบนะคะ เนี่ย หวานกรอบมันนะคะ ฝรั่งค่ะ มันเทศมันฝรั่งก็หั่นเสร็จเรียบร้อยมาหั่นเนื้อต่อเลยนะคะ ก็หั่นชิ้น พอคำนะคะ ตามใจชอบอีกแหละค่ะนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ นุ่มมากเลยค่ะทุกคนเนื้อนุ่มมากเลยนี่สิ หั่นรู้เลยว่าเขานุ่มแค่ไหนนะคะ ทุกคนเนื้อก็หั่นเสร็จนะคะ มันฝรั่งก็หั่นเสร็จนะคะ หอมก็หั่นเสร็จเรียบร้อยก็ไปลงมือทำเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกเพื่อผัดหัวหอมนะคะ หัวหอมซอยลงเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปผัดเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ นอไก่ค่ะ เครื่องเทศนะคะ อินเดียน คุณพ่อบ้านชอบเยอะ ใส่เยอะไปเลยค่ะ เขาชอบแบบกลิ่นแรงๆเลยอ่ะ ฉุนๆนะคะ ผัดให้เขาจนหอมนะเข้ากันนะคะ ค่อยเติมน้ำนะคะ แล้วก็สโลว์คุก เครื่องเทศไม่พอละเครื่องแกง ก็หยอดน้ำนิดนึงนะคะแห้งค่ะ ลาก็จะเติมคนอผงของพอลล่าเพื่อความอร่อยอีกรอบนะคะ เวลา slow cook เนื้อแล้วเขาจะเข้าไปในเนื้ออร่อยนะคะ เรียกว่า Indian curry นะคะ ต้องเข้มข้นขลุกขลิกเติมน้ำเลยค่ะนะคะ ลาก็จะ slow cook นะคะ ก็จะปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดเข้ามาเติมมันนะคะ เหลืองเข้มข้นนะคะ เติมมันเลยค่ะ เข้ากันเลยค่ะ ปิดฝามาชมตอนต่อไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แกงพอลล่า slow cook ได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยค่ะเนื้อก็เปื่อยนะคะ มันฝรั่งก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มงวดเข้มข้นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ น่าทานมากๆเลยหอมพอลล่าชิมแล้วนัวนัวทุกคน นะหวานมันนะมันฝรั่งเขามันแก้วเขาหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะแถมมันฝรั่งเขาก็มีความมันนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อเขาแบบเข้มข้นมากทุกคนพอลล่าก็จะเสิร์ฟคาหม้อนะคะ ทุกคนค่ะ พ่อบ้านคงชอบมากน่าดูเลยหม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ ได้เป็น10เสิร์ฟเลยนะเนี่ย <laughs> เอาใจคุณพ่อบ้านวันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม น่าทานมากๆเลยเข้มข้นนะคะ พอลล่าก็จะ พอแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
แกง IndianCurryBeef นะคะ ทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานน่าทานหอมมันอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลล่านะคะ อันนี้เป็นอาหารของคุณพ่อบ้านค่ะ ขอบคุณขอให้ทุกคนรวยๆไม่เจ็บไม่จนค่ะ สวัสดีค่ะ